สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปสนามเด็กเล่นที่ไม่ธรรมดานะคะ บ้านไหนมีเด็กเล็กเด็กโตห้ามพลาดค่ะ วันนี้จะพาไปเล่นแอร์โดรนและเล่นว่าวค่ะ ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ ช่วง Enjoy Playing นี่เป็นเครื่องเล่นของเด็กนะคะ เรียกว่า แอร์โดรน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตรงนี้เป็น playground นะคะ มีชิงช้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวิงนะคะ ให้เด็กๆเล่นได้เนาะ เด็กๆพากันมาเล่นกันเป็นครอบครัวนะคะ ฝั่งนี้เหมือนจะให้เด็กไต่กันนะคะ ดูค่ะ แอร์โดรนของเรา ว่าวขึ้นฟ้ากันแล้วนะคะ แอร์โดรนของเราก็ขึ้นฟ้าแล้วเหมือนกันค่ะ กำลังเห่อกับของเล่นใหม่นะคะ ไปค่ะ อ๋อ เด็กๆก็เล่นฟุตบอลกันนะคะ เด็กของเราแอร์โดรนค่ะ ว่าวขึ้นฟ้ากันแล้วค่ะ กลุ่มนี้เขาเล่น บอลค่ะ ที่นี่เรียกว่า soccer ลูกสาวเล่นว่าวค่ะ
What's that, Mom?
วิธีการ
My wife.
ดึงว่าวเมื่อว่าวจะลอยหรือร่วงลงให้กระตุกกระตุกเข้าตัวนะคะ เพื่อดึงให้ตึง แล้วเขาก็จะ
I'm ready for
ลอยได้ ดูมุมนี้นะคะ เห็นพระอาทิตย์สวยๆ ว่าวลอยขึ้นฟ้า โดยฝีมือของลูกสาวแก๊งลูกหมูของเรานะคะ
Come on.
สวยงามมากค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ว่าวที่ลอยขึ้นฟ้า สวยงามค่ะ มุมนี้ค่ะ ลูกสาวกำลังสนุกกับการเล่นว่าวนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมที่เราทำร่วมกันระหว่างครอบครัว ไปแล้วค่ะ ลูกหมูของเราไปที่รถ ambulance แม่ดีใจนะคะขับรถกันค่ะ
Beep, beep.
ลูกหมูกำลังเล่นสนุกสนานของเขาเลยดูสิคะ Be careful.
Push me.
Yeah. You have fun?
That's enough. That's enough. How we go?
ไปแล้วค่ะ ดูสไปเดอร์บอยชอบเขาล่ะ นักไต่เขาตัวน้อยๆ มีลูกเล็กก็ต้องเอาใจเด็กเขาหน่อย แหมโผล่มาทางนี้แล้ว
Mama, Mama,
Hello. Be careful.
Mama, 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 Mama.
จ๊ะเอ๊ะ Come on.
Hello.
1, 2, go. Whee!
ฮัลโหล เด็กเล็กเด็กโตเล่นได้กันทั่วหน้านะคะ เรียกแม่นะ อ้าวพากันเล่นพากันไปไหนคะพี่น้อง เห็นนกกันแล้วนะคะ ฮัลโหล มีความสุขค่ะลูกหมู ปีนไป ชอบกันน่าดู ดูเขาใกล้ๆสิทำไม Let's go. Let's go. Hold it properly. ดึงดึง ดึงดึง แรงนม Fly Fox ค่ะ เด็กๆชอบกันนัก มีหลายไซส์หลายขนาดประมาณนี้ โอเค ที่เซนต์คิลดา นี่อย่างใหญ่ แค่นี้เด็ก ตรงนี้ก็มีเตาบาร์บีคิว เตา grill นะคะ ใครอยากปิ้งย่างมาใช้บริการได้นะคะ ของสาธารณะค่ะ ใช้แล้วก็ clean ของเขาให้สะอาดเก้าอี้ มีน้ำค่ะ น้ำแดง เดี๋ยวเราจะจัดเป็นเสิร์ฟๆพร้อมขนมกันนะคะ snack อาหารว่างของเราวันนี้ค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำแดงนะคะ mango jelly และขนมขบเคี้ยวนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ ช่วง Enjoy Eating Snack นะคะ แชร์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ น่ารักกันเชียว ดูสิคะ น่ากินกันกรุบกรับกรุบกรับนะคะ เอามากินด้วยแล้วเอามาแจกเด็กๆด้วยค่ะ ลูกหมูอีกหนึ่งนะคะกำลังสนุกสนานค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ เก็บภาพอาทิตย์ สวยๆมาฝากนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสาธารณะมีเสร็จสรรพเลยค่ะ ผู้หญิงผู้ชายพร้อมคนพิการค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ เวลา8 โมงแล้ว เด็กๆกำลังสนุกสนานนะคะ ดูสิคะ ตัวเล็กอย่าขึ้นสูงมาก คุณพ่อบอก ดูนะคะ หนูโชว์ค่ะ วันบอยโชว์เดียว ขึ้นไปให้ถึงยอดเลยนะครับ Well done ชอบค่ะ ปีนป่ายกับเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง บ้านนี้ชอบหมดเลย ตัวเล็กตัวน้อย เร็ว แต่ก็ด้วยความพยายามกับเขานะคะ พี่แกฟู ดูสิคะ มีอะไรบ้าง ดูเด็กกลุ่มนั้นนะคะ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ ภาพเก็บ เราจะพากันไปอีกหนึ่ง playground นะคะ 8 โมงกว่าแล้วตอนนี้ มาอีกหนึ่ง playground นะคะ ห้องน้ำสวยๆ เขา paint กันไว้นะคะ นี่นะคะ เขาเรียกว่า Copper Creek ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เก้าอี้ แล้วก็เตาย่างสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกันค่ะ เดินไปดูรอบๆกันนะคะ playground ที่ที่2ค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านต้นไม้ค่ะ เดินเลาะกันไปตามทางนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ เดินไปตามทางนะคะ ทางฝั่งโน้นเป็นที่เล่นของพวกสกูตเตอร์แล้วก็นักปั่นจักรยานนะคะ มาดูกันค่ะ มีโลโก้ทรายอยู่ตรงนี้นะคะ โซนโน้นเป็นโซนเล่นจักรยานค่ะ และลานโล่งๆนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เราก็สามารถเล่นว่าวได้นะคะ ทำได้หลายกิจดูนะคะ พากันขึ้นไปที่บ้านต้นไม้โน่น Fly Fox มาดูในมุมบนนะคะ นี่แม่บ้านอยู่บนบ้านต้นไม้ค่ะ ตรงนั้นเป็น Fly Fox ตรงนั้นเป็นเนินดินให้เด็กเล่นนะคะ อันนี้บ้านต้นไม้อีกหนึ่งหลัง และตรงโน้น ตรงนี้เป็นสวิง และเด็กๆเล่นทรายอยู่ตรงนั้นนะคะ อย่างสนุกสนาน นี่ก็เป็นชิงช้าที่นี่เรียกว่าสวิงอันเล็กๆนะคะ ที่นี่ไม่กว้างมาก แต่ธรรมชาติสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวค่ะเดินดูรอบๆ มีเก้าอี้นั่งทั่วไปเลยนะคะ ดูสัญลักษณ์และทรายเขาบอกว่าอะไรคะ นี่นะคะ ที่นั่งพักของกลุ่มครอบครัวที่จะมาปิกนิก สังเกตไหมคะทุกที่จะมีเตาอบเตาย่างนะคะ ใช้เสร็จแล้วช่วยกันเคลียร์ Let's go 1 2 go ตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนขั้นบันไดทำจากยางคล้ายยางมะตอยแต่นิ่มกว่าค่ะ กันไว้เผื่อเด็กหกล้มแล้วจะเจ็บค่ะ นี่นะคะ เป็นบ่อทรายเนินภูเขาทรายให้เด็กๆปีนป่ายกันนะคะ ฝึกให้เด็กๆได้วิ่งออกกำลังกายกันค่ะ ทดสอบและทรงตัวกันได้เป็นอย่าง นี่นะคะ บ้านทรายที่ว่าสร้างสรรค์มากเลยค่ะ เด็กๆจะตักทรายใส่ข้างบนชั้น2แล้วก็เทลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะ สร้างสรรค์สมัยก่อนที่เขาสาวเชือกจากบ่อน้ำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตักทรายใส่กระเช้าแล้วก็ดึงขึ้น ออกแรง exercise create มากเลยค่ะ Keep going เดี๋ยวแรงเยอะค่ะ เด็กคนนี้ ดูนะคะว่าเขาจะเลือกใส่หลุมไหน โอเค Keep going. Can someone help น้อง Help together. Keep going. Yeah. Yeah. สร้างสรรค์มากดูว่าเขาจะใส่รูไหนกัน Help together นะคะ ตกลงมาแล้วค่ะ ส่งท้ายกับชิงช้านะคะ ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แม้แต่สะพานที่เราเดินข้ามมานี่ก็ เดี๋ยวลงพาไปดู สวนและเก้าอี้นั่งข้างล่างค่ะ อาจจะมืดนิดนึงพอถ่าย นี่นะคะ ไอเดีย ยังพอถ่ายกันได้อยู่ เห็นไหมคะ มีบ้านสร้างจากกิ่งไม้ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะคะ Kids Step นี่นะคะ เดินไปตามบันได แล้วเราก็สามารถเคาะได้นะคะ Kids Step มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ใกล้มืดแล้วแต่ยังพอมองเห็นอยู่นะคะ นี่เป็นต้นไม้เก่าแก่นะคะกำลังปลูกต้นไม้กัน มาดูโซนนี้ปิดท้ายกันค่ะ เห็นสะพานนั่นไหมคะ เรากำลังจะข้ามกันค่ะ แต่เก้าอี้ทำเป็นรูปสัตว์นะคะ มีตัวอะไรบ้าง เป็นสาระน่ารู้ให้เด็ก ด็กปลาโลมาก็มีจิ้งจก gecko bird snake pelican นะคะ นี่ ดูสิคะสร้างสรรค์โต๊ะจากก้อนหิน นะคะ มีบันไดไต่ขึ้นไปสำหรับคนที่อยากจะเดินขึ้นไปมุมโน้น ต้นไม้เก่าแก่นะคะ เด็กๆชอบปีนป่ายกันนักนี่ค่ะ บ้านต้นไม้ทำจากกิ่งไม้เหมือนกระโจมนะคะ ดูค่ะ กลับกันนะคะ เดินไปตามทาง กันนะคะ ช่วงเก็บตก ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ดูแล้วได้สาระน่ารู้และความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมู ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ